โอเคนะครับผมสำหรับการฆ่าบอสตัวนี้นะ คือมันนางมีทั้งหมด 6 ตัว เราต้องตีจนกว่าตัวนางจะเป็นตัวสีฟ้านะครับ ถ้าตัวนางเป็นตัวสีฟ้าน่าจะเป็นอมตะ เราต้องตีจนเป็นตัวสีฟ้าพอตัวหนึ่งเป็นสีฟ้าเราก็ไปตีตัวที่สองที่เป็นตัวขาว วิธีเล่นก็ตีตัวขาวครับ ตัวฟ้าก็เลี่ยงๆนะ เพราะตัวฟ้ามันก็เป็นอมตะเราตีไม่เข้านะครับผมสำหรับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวบอสตัวที่ 4 จะเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูกันได้เลย